ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เฮ้ยเฮ้ย yeah มวยไทย กินต่อ โอเค ผมยังกำลังอยู่ที่ แถวบางลำพูนะครับกำลังจะเข้าไป เส้นทาง นี่นี่นี่แล้วก็ข้าวสารนะครับที่ผมเคยอยู่สมัยก่อนนะครับ นี่ทำอะไรกันเนี่ย ไอติมไอติมไม่ใช่ไอติมนี่ใช้ไข่มุกชาไข่มุกสิบบาทพูดถูกนะขอบคุณครับ โอเคไปต่อครับ โอ้ ผมไม่ได้มา ถนนแถวนี้มันสิบปีกว่าแล้วละ เออก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ไม่ตัวจริงพูดไทยชัดจังอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ตัวจริงพูดไทยชัดจัง
อ๋ออาจจะโทรทัศน์เสียงไม่ค่อยดีโทรทัศน์เสียงไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
เสียงจะเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจะดูดำๆชอบดู
ครับขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับทำไมพูดไทยชัดจัง คุณป้าโทรทัศน์เสียงไม่ค่อยดีนะครับ เฮ้ยจำได้ เคยมา ไม่เคยมาหรอกเขาดูโทรทัศน์นะไม่เคยมาครับ โทษครับ บางคนบอกผมนะฮะเฮ้ยคุณมานี่คุณมานี่ ไม่ใช่ครับคุณน่าจะเปิดโทรทัศน์ครับคุณน่าจะเปิดโทรทัศน์ครับ <laughs> เปิดโทรทัศน์ครับโอเคไปเข้าสารดีกว่า ผมเคย มา กินอาหารอิสราเอล เออใช่ดิดูดิอาหารอิสราเอลยังมีอยู่ อิสราเอลนะ ใช่ไหมฮะจำได้ใช่ไหมฮะ
ฮีโร่สบายดีนะ
สบายดีครับ
วันนั้นเห็นในรายการอะไรนะที่เขาพาไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมฮีโร่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้พาไปเที่ยวเมืองไทยเดี๋ยวมาใหม่นะครับวันหลังนะครับครับ
ดีใจใจ
<laughs>
วันนั้นเห็นในรายการที่เขาพาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะโอ้ยฮีโร่
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ โอ้ยังมีอยู่ไง แล้วเขายังจำได้ด้วย เขาก็ตั้งแต่เนี่ยแหละ สิบห้าปีที่แล้วสวยนะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมครับพูดจริงอันนี้ มาถึงเท่าของข้าวสาร ไม่ได้มานานสิบปีมั้ง <laughs> สิบปีมั้ง เออรู้สึกคนน้อยลงเนาะ เนาะ น้อยลงกว่าสมัยก่อนสมัยที่ผมมานะครับยี่สิบปีที่แล้วอะครับมีฮิปปี้ครับ ฮิปปี้จริงๆนะครับ เฮ้ยตอนตอนนี้คนไทยฮิตฮิปสเตอร์ใช่ไหม ไม่มีฮิปสเตอร์ครับมีฮิปปี้ไม่ใส่รองเท้าเลยจริงๆแล้วก็ เวลาสั่งข้าวผัดใช่ไหมเขาก็ไม่ใช้ช้อนนะใช้มือ จริง ผมก็อย่างนั้นนะครับแล้วก็ เนี่ยแหละเดี๋ยวผมพาไป
ค่ะ
รายการอาหาร <laughs> รายการผมรายการท่องเที่ยวครับไม่ใช่รายการอาหารครับ แต่ขอบคุณครับที่จำได้ แรกๆมาถึงเมืองไทยใช่ไหมครับแล้วก็มาข้าวสาร จนกว่าถึงข้าวสารก็ใช้เวลาแบบ สามสี่ ชั่วโมงน่ะ แล้วก็ถึงข้าวสารแล้ว ผมก็พักโรงแรมแต่โอ๊ยโอ๊ยผมเข้าไปห้องน้ำห้องน้ำโอ๊ยอู้อู้ เข้าไปห้องน้ำใช่ไหมครับปึ๊บอึด ไม่มีกระดาษอ่ะมีแต่น้ำอะแบบเนี้ย ผมไม่รู้ทำยังไงแหละผมไม่ คือกางเกงเพียกหมดเลยกางเกงเพียกหมดเลย <laughs> อันนี้อันนี้เรื่องเรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าโอ้ใช้มือ ใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหมผม คือถามของเกสต์เฮาส์ฮะว่า ห้องน้ำคืนเนี่ยไม่มีฮะกระดาษเนี่ยทำยังไงเขาบอกว่าใช้ใช้มือ ผมก็เลยโอเค amazing แล้ว ลองดูแล้วว่าใช้เวลา อดทนอึดสามวันอดทนอึดสามวัน
Huh?
ไม่กล้าจับตอนนี้ เพราะว่าแม่ไม่สอนแบบนี้ครับ <laughs> แม่ผมไม่สอนแบบนี้อย่าทำแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่เมืองไทยเนี่ยต้องทำแบบนี้ก็เลย ผมตัดสินใจสามวันแล้วไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ไม่ไหวแล้ววะจนแต่เนี่ย ผมใช้มือตัวเอง จับก้นตัวเองปุ๊บโหมีโรคแบบนี้ด้วยเหรอคุณแม่ <laughs> นั่นแหละครับผมจึงเกิดที่ข้าวสารล้อนะครับด้วยตัวเอง ผัดไทยหนึ่งครับ ใส่ไข่ครับ อืม อืม โอ้เราจัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วแหละไม่ต่างกันเลยครับอ่าเมื่อก่อนสิบบาทเนาะ ตอนนี้ก็สามสิบบาทแล้ว นี่ดูดิ ทุกคนน่ะกินเยอะกินแบบนี้แหละฮะเฮ้ย เฮ้ยแม่อร่อยหรือเปล่าวันนี้ขอชิมหน่อยดิ <laughs> โอ้โห this is delicious อร่อยมากเลย อย่างนี้ฮะ นี่แหละฮะผัดไทยสามสิบบาท อืมอ่าขอบคุณครับโอ้ยมาแล้วอร่อยดี อร่อยเนาะ เอาไหม ไม่เอา <laughs> อร่อยไหม อ่า อ่าเหงื่อออกเต็มๆแล้วก็เดินทุกที่สนุกสนานจิมจิมแล้วก็นี่แหละไส้กรอกสุดท้าย เดินแบบนี้แหละครับ ข้าวสารร้อนของผม อ่า แล้วสมัยก่อนผมมาคนเดียวนะครับแต่ก็ไม่รู้สึกเหงาเลยครับเพราะว่า รอบๆแบบเหมือนเพื่อนหมดเลยครับแล้วก็เข้าไปเคยก็เป็นเพื่อนแล้วก็กินด้วยกันอะไรเนี่ยครับ ก็ ที่นี่นะทำไมผมมาที่นี่เพราะว่าสำหรับผมเนี้ย เริ่มต้นของประเทศไทยนะฮะก็คือ ความทรงจำของผมแรงๆนะคือก็คือ ถนนข้าวสารนะครับมีความทรงจำเยอะแยะผมก็เขียนชอบเขียนไดอารี่อยู่ใช่ไหมฮะก็เขียนเรื่องเกี่ยวกับข้าวสารเรื่องนี้นั่นนะเยอะ เมื่อกี้คุยเรื่องห้องน้ำใช่ไหมฮะอันนี้ก็อยู่ในไดอารี่ของผม เนี่ยผมเกสต์เฮาส์เพื่อนเกสต์เฮาส์มานี่พักเลยร้อยห้าสิบบาทอะไรเนี่ยฮะ ก็นั่นแหละสำหรับผมเนี่ยเริ่มต้นของประเทศไทยความสัมพันธ์ระหว่างผมนะฮะญี่ปุ่นไทยเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างญี่ปุ่นไทยใช่ไหมฮะแต่ก็เริ่มต้นก็คือ ตรงนี้แหละครับ すごいไทยแลนด์ครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ อ่า มาเลย มาเลย ที่นี่จังหวัดอะไรครับชื่อเต็ม สามสองหนึ่ง action
กรุงเทพมหานคร
ของมันรัตนโกสินทร์
อมรรัตนโกสินทร์
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี